คือลือน่ะ สวัสดีครับ คือลือน่ะ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบหี วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่หี <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ตะโกนหาสรรหาแต่หี ไม่เข้าใจ เป็นอะไรกัน เฮ้ย ทั้งวันเลยวันเนี้ยทำงานมีแต่หีโผล่มาทั้งวันเลย ส่งไปให้แล้วก็ยังอยากจะดูอีกหมายความว่าไงเนี่ยคนที่ไหนคนจังหวัดอะไรพวกท่านเนี่ย เอ้ยตายแล้ว ดูธรรมะธรรมโมมั่งดีดูปรัชญาคำคม วิถีชีวิตปรัชญา ข่มใจข่มกิเลสตัณหา ดูเป็นบ้างหรือเปล่าดูแต่หี วันพระใหญ่นะ หีละงอมกันทั้งวันทั้งคืนเลยไม่เข้าใจเลยพวกท่านเป็นยังไง จัดมาดิ เอาแบบบึ้มบึ้มมันน่ะ คือลือน่ะ ผมไม่เข้าใจจริงเลย เฮ้ย คนที่ไหนพวกท่านเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไรเกิดวันไหนเกิดปีไหนเกิดปีจอหรือปีอะไรผมไม่เข้าใจ ตายแล้วทำงานทั้งวันหีโผล่ทั้งวันเลย ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย ไม่ตายแล้วพวกท่านมวยมาแล้วก่อนนะดูหีไปก่อนเขาจะดูมวย คือลือน่ะ